สวัสดีครับวันนี้วันเสาร์นะครับ 10 ตุลาคมครับ อยู่ที่อำเภอหาดใหญ่นะ สนาม For Fun Enduro นะครับ ก็มีของให้เล่นสนุกเต็มไปหมดสมชื่อจริงๆนะครับพรุ่งนี้วันอาทิตย์จะเป็น Riding Sunday ของ WR 155R นะครับ วันนี้หน้าที่ของผมก็คือ วางเส้นทางนะครับสำหรับผู้เข้าร่วมกิจกรรมในวันพรุ่งนี้ที่จะได้มาสนุกกันในสนาม For Fun Enduro กับ Riding Sunday ด้วยรถ Yamaha WR 155R ครับ รอบสนามนะถ้าวิ่งดูนะ มันจะมีรอบใหญ่นะครับ รอบใหญ่คือเข้าไปเล่นทุก section เลยนะครับ600 เมตรนะครับ แล้วก็จะมีรอบสำหรับ beginner นะครับ ก็คือวิ่งรอบนอกนะครับ อันนี้มือใหม่ไม่ต้องกลัวนะ เห็นสนามมันมีอุปสรรคเยอะแยะเลยในการ training เนี่ยเราจะวางลายที่สามารถขี่ได้ทุกมือนะครับ โดยเฉพาะ WR 155 ผ่านได้ทุกอุปสรรคแน่นอน เดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้ครับ อรุณสวัสดิ์เช้าวันอาทิตย์ Riding Sunday กับ Yamaha WR 155R นะครับ ที่นี่หาดใหญ่จังหวัดสงขลานะครับ มาถึงแดนใต้กันแล้ว จะไม่เจอฝนมันเป็นไปไม่ได้นะครับ แต่ถึงจะฝนคน Enduro ก็ไม่กลัวครับ ลองถามดูสิ Enduro เนี่ยถ้าฝนตกเนี่ยชวนกันออกเที่ยวจริงๆนะครับ ก็เลยเป็นเรื่องสนุกอย่างหนึ่งของการขี่ในแบบของสายลุย จะเริ่มลงทะเบียนกันตอนประมาณ8โมงเช้านะครับ แล้วหลังจากนั้นเราก็จะ run เรื่องของการแนะนำไม่ว่าจะเป็นคุณสมบัติเด่นของรถนะครับ แล้วก็เรื่องของเทคนิคการขับขี่ในทางออฟโรดซึ่งมันเป็นทางที่ WR 155 เนี่ยมันถูกออกแบบมาเพื่อ การขับขี่ที่ไม่ธรรมดานะครับ แล้วก็คุณสมบัติเด่นของ WR 155 ที่มีอยู่มากมายเนี่ย ลูกค้าที่ซื้อรถไปจะต้องได้สัมผัสกับมันอย่างชนิดที่ว่าหาไม่ได้จากรถรุ่นอื่น
ขี่ไม่ค่อยเหมือนชาวบ้าน มันจะมีวิธีเฉพาะนะครับเช่นในช่วงบ่ายนะครับ ก็ด้วยความยินดีนะครับ
พี่เหยียบซ้ายเหยียบขวาแบบนี้ก่อนเลย เนี่ยยืนธรรมดาธรรมดาเลย
เดี๋ยวขออนุญาตเรียนเชิญนะคะ ผู้จัดการทั่วไปฝ่ายขายภาคใต้ค่ะ คุณโอรันกะจะองนะคะ กล่าวอะไรสักเล็กน้อยค่ะ
ก่อนอื่นก็ขอขอบคุณลูกค้านะฮะสำหรับที่มา ทดสอบรถ WR155 กันนะครับ เพราะว่าทุกคนก็เตรียมตัวมาค่อนข้างดีนะฮะพร้อมชุดแต่งกัน มีหลายคนบอกว่ารู้แล้วว่าทักษะการขี่ WR หรือรถมอเตอร์คอร์สหรือวิบากเนี่ยว่ามันต้องมีครูมันต้องมีคนที่แนะนำคนสอน ปีหน้า เราอาจจะได้สนุกกันมากกว่านี้ วันนี้ขอบคุณมากครับครับ
ก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับกิจกรรม Riding Sunday ด้วยรถ Yamaha WR 155R นะครับ โดยที่มีบริษัทไทย Yamaha Motor จำกัดนะ ร่วมมือกับ AT Motor Sale นะครับที่หาดใหญ่สงขลาจัดขึ้นนะครับ อย่างที่บอกว่าเราจัดขึ้นพิเศษ special สุดๆ จริงๆสำหรับลูกค้าที่เป็นเจ้าของสำหรับวันนี้นะครับก็จะเห็นแล้วนะว่าเรื่องของการ training เนี่ยเราจัดเต็มจัดหนักนะครับสำหรับลูกค้าสำหรับคนที่เป็นเจ้าของ WR 155 จริง ๆ นะครับ Riding Sunday ยังมีต่อนะครับ สถานีต่อไป คาดว่าจะเป็นเชียงใหม่นะครับ ติดต่อได้นะครับที่ตัวแทนจำหน่ายในพื้นที่นะครับ หรือ search ค้นหาเข้าไปนะครับทางโซเชียลของ Yamaha Society นะครับพิมพ์ค้นหาเข้าไปได้ถึงรายละเอียดนะครับ เงื่อนไขไม่มีอะไรมากนะครับ เพียงแค่เป็นเจ้าของรถ Yamaha WR 155R นะครับ ก็มาลงทะเบียนนะครับ ส่วนท่านที่ยังไม่ได้ลองยังไม่ได้สัมผัสอยากจับเหลือเกิน อยากรู้ว่ามันเด็ดยังไงนะครับ เรามีรอบสำหรับบุคคลทั่วไปให้ได้ทดลองขับขี่กันด้วย อย่าพลาดไปเจอกันครั้งหน้ากับกิจกรรม Riding Sunday ครับ